เราเป็นสายเปย์ไหมคะพี่ก้อง
ความรักก็ต้องเปย์ไหมอย่าว่าแต่เราเป็นเปย์เลยผู้ชายและผู้หญิงเปย์เท่ากัน
ค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงกระเทยเปย์เท่ากันหมดทุกคนเพียงแต่ว่าเราคิดว่าสิ่งนั้นสำคัญในการเปย์หรือเปล่า
อืม
พี่จะเปย์แบบมีเหตุและมีผลว่าสิ่งนั้นเหมาะกับเธอหรือไม่เหมาะกับเธอ
เราต้องกรองเยอะไหมคะสำหรับคนที่จะเข้ามาว่าเขาเข้ามาหาเราเพื่อผลประโยชน์หรือว่าเข้ามาเพราะว่าเขารักเราจริงๆ
มันเป็นเวลาที่คนเข้ามาหาเราก็ต้องการสิ่งที่ให้เราช่วยเขาได้อันนี้พี่ยอมรับได้นะคือพี่ไม่รู้สึกว่าโอ้พี่ต้องแบบมาเจอคนหล่อไม่ใช่รับได้ว่าคนที่เข้ามาหาทุกคนไม่ใช่แค่พี่ทุกคนที่อยู่ตรงจุดที่พี่อ่ะเข้ามาก็รู้อยู่แล้วว่าบางทีเข้ามาก็อยากให้เราช่วยอะไรมันก็เป็นเรื่องปกติถ้าเราช่วยได้เราก็ช่วยเราทำให้เราก็ทำให้แต่เราก็ไม่คิดว่าไอ้สิ่งนั้นคือเป็นสิ่งที่เขามาหลอกเราเราคิดว่าเราสิ่งที่เราช่วยเหลือกันเขารักเราเรารักเขาก็อยากช่วยเขาเป็นเรื่องธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้วิธีคิดว่าอันไหนคือสิ่งที่คิดว่าเขาเหมาะสมจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้
หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ